Attention, war storm imminent. This will be a little bumpy. Incoming attack craft, crew, light them up. Renear Galleon in system. High value personage aboard. Infiltrate and terminate. Be aware, this storm is. สวัสดีคนที่หลงมาดูนะผมยินดีต้อนรับสู่นีนโกะชแนลนะฮะวันนี้อยู่ผมนีนโกะในเกมอาวอลเฟมแปะเข้าเกมกันเลยดีกว่า f าคอนเทนเนี่ยวันนี้ผมจะเป็นการอ่าแชร์บิวกาลูด้านะผมที่นินใช้ที่บ่อยๆในอาในไลฟ์นะผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะมดของกาลูด้าในบิวนี้ก็จะประมาณนี้นะผมเน้นไปที่ค่าอาเอฟเฟเชนซีกับดูเลชันเนาะหลกัหลกๆแล้วอะ่ะ ก็คือจะเป็นการใช้ energy แล้วก็ใช้สกิล3ในการกรีดเลือดเพื่อกลายมาเป็น energy นะครับผมแล้วก็กด energy อีกครั้งเพื่อเพิ่มเลือดของเราด้วยความสามารถของโมลีคอนสตั๊กนะครับผมหลักๆแล้วขับยานก็จะประมาณนี้ครับส่วนมอสใบอื่นก็จะใส่แบบทั่วไปนะผมตามที่ถนัดเลยเนาะอันนี้ผมใส่ไว้เพื่อแบบเผื่อเราจําเป็นต้องลงเควสน,นะฮะเพราะปกติบิลนี้จะเอาไว้ขับยานอย่างเดียวนะผม สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้ง2ช่องทางนะผมทั้งทวิตแล้วก็ u t u b e เลยนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนนี้ในโกสามารถดเน a t ได้นะฮะหรือเป็นการเข้ามาเชื่อกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คะแนนนันก็ได้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ใน YouTube ให้ด้วยกันนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์หน้าด้วยเนาะไอาละแฮปอันเฮลท์เดยทุกคนบาย